ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุ้ยพี่ใหญ่
อืมโดนจนได้ครับผม นี่มาแล้วครับหนึ่งแต้ม โดนจนได้ครับผมตื้ออยู่นานเลย ไป พอได้ครับผม นึกว่าจะไม่มีตัวแล้ว นี่ครับผม นี่ครับผม ไปสวยครับขีดสองขีด เหยื่อที่ใช้ครับผม กบซิ่งครับ speedfrog ของ น้าต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับผม นี่ครับผม speedfrog กบซิ่ง ของน้าต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับผม สนใจก็ ทักเฟซ หาได้เลยครับผม ไปสวยครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ถึงพี่ไม่หล่อแต่ว่าหากินมานถึงว่าพี่ไม่รวยแต่ว่าคุ้ยพี่ใหญ่ ถึงว่าพี่จะจนแต่ว่าบ่จนน้ำใจมาเป็นแฟนกับอ้ายได้ไหมวันว่าชาม